ละครับทุกคนวันนี้ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม SKY NAMPAN นะครับ วันนี้อยู่กับเกม Gran Turismo 7 นะครับ ในที่สุดเราก็สามารถ ทำคลิปกันได้สักทีนะครับสำหรับเกมนี้นะ เพราะว่าก่อนหน้านี้เราไลฟ์อย่างเดียวด้วยระบบของเครื่อง Play แต่ตอนนี้ผมเจอเทคนิคแล้วผมสามารถ Record แล้วก็ Export ลงไป ตัดต่อบน PC ได้แล้วนะครับ ก็วันนี้นะผมจะมา ไม่เชิงรีวิว จะมาเชิงประมาณที่ว่า คนที่ ซื้อมาเล่นเองเนี่ย กับเกมที่มันออกมาหลายปีแล้วเนี่ย เราจะมาลองว่ามันเป็นยังไงนะทำไมคนต้องพูดถึงตลอดเลยว่า มันต้องเล่นเว้ย Gran Turismo อะไรเงี้ย จากที่ผมได้สัมผัสมันมาประมาณ1เดือนนะครับ มันเป็นเกมที่เล่นง่ายนะครับ เล่นง่าย แล้วก็มีรถให้เลือกหลายแบบ เกมมันค่อนข้างจะไม่ซีเรียสเหมือนพวก Assetto Corsa หรือ Assetto Corsa Competizione iRacing อะไรพวกนั้นนะครับ เกมนี้เป็นเกมแนว Simcade นะครับ ทุกคนต้องเข้าใจก่อนว่าคือ Simcade แต่ถ้าอย่างที่ผมพูดไปก่อนในนี้มันจะเป็น Simulation แล้วก็ มันจะมีเป็นประเภทที่ว่าเป็น Arcade เลยนะครับ อันนั้นเดี๋ยวเราค่อยอธิบายเพิ่มเติมอีกทีหนึ่งนะครับ วันนี้จะพูดถึงตัว Simcade ของ GT7 ก่อน นะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันว่าตอนผมเล่นเนี่ย มันเป็นยังไงกันบ้างนะ และสิ่งที่ผมหลงรักและชอบในเกมนี้นะครับทุกคนก็คือการหาล็อบบี้ออนไลน์เล่นนะครับ ก็คือเนี่ยห้องมันมีแบบว่า เยอะมากเลยนะ ถ้าเน็ตเราดีเราก็เล่นได้ทุกเซิร์ฟเวอร์เลยครับ แล้วคือมันมีเนี่ย มันมีเราให้เลือกได้เลยอ่ะ อยากเล่นห้องแบบไหนอ่ะ เห็นปะ ผมเลยแบบมันสะดวกสบายกับการที่ว่า สมมติวันนี้เราอยากขับรถ GT3 แล้วก็เลือก เนี่ย รถกลุ่ม3 รถกลุ่ม1อะไรอยากเล่นกลุ่มไหนก็เลือกเลยครับ ซึ่งมันสะดวกดีครับ แต่เน็ตผมไม่ค่อยแรงไง ผมก็จะต้องลุ้นๆกับเขาหน่อย เวลาจะเล่นทีหนึ่งนะ เดี๋ยวเราลองกดเข้าห้อง ห้องนี้ มันก็จะนานหน่อย เพราะว่าเน็ตผมไม่แรง อ้าว เข้าได้เร็วเฉยเลยวันนี้ อะไรครับเนี่ย เอาละครับ ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในห้องแล้วนะครับ สนามสปานะครับ อันนี้เขาก็ตั้งชื่อห้องด้วยนะว่าเป็นรถกลุ่ม3 วิ่งยาง hard กินยาง คูณ1 น้ำมันคูณ1 brake balance on อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะ ชี้แจงชัดเจนดีนะครับ เดี๋ยวเราตั้งค่ารถก่อน นี่แล้วก็มีให้เลือกใส่ยางนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ใส่ยาง slick ทั้งนั้นแหละ ยางรถแข่งอะนะ โอเค นี่เราสามารถเข้ามาดูเฉยๆก็ได้นะ เนี่ย เป็นไงล่ะโถ โอ้โหดูมุมกล้องหน่อยครับทุกคน เสียงได้ไหมครับเสียงรถ โอเคเดี๋ยวเราไปลองขับกันบ้างดีกว่านะครับ อันนี้ผมก็ใช้ Moza เล่นนะครับใช้ตัวอะแดปเตอร์แปลงนะทุกคน ก็เล่นได้ปกติ เกมนี้เห็นว่าขึ้นชื่อเรื่องภาพแล้วก็เสียงนะครับของเกมแข่งรถด้วยกันนะครับมองว่าถือว่าใช้ได้เลย ซึ่งผมมาเล่นเนี่ยมองแล้วมันก็เกมออกมาหลายปีแล้วภาพมันได้ขนาดนี้ก็สุดยอดแล้วนะครับ แต่ต้องบอกที่บอกไว้ว่ามันคือเกม simcade นะครับพวกฟิสิกส์รถอะไรมันก็ไม่ได้ดีอ่ะไม่ได้ละเอียดเหมือนพวก simulation แท้ๆอ่ะ เป็นไงครับทุกคนเสียงรถ โอ้โห เนี่ยคือด้วยความที่ว่ารถมันควบคุมง่ายอะครับมันเหมาะกับมือใหม่อย่างผมมากๆอ่ะ อย่างผมมาไปเล่นเกมอื่นอะผม รู้สึกว่าผมไม่ไหวอ่ะ เอ้ย oversteer มาแล้วก็มุมกล้องเนี่ย มีให้เลือกเล่นนะครับอยู่ที่ว่าจะชอบมุมไหนเลย แต่ไม่รู้ทำไมนะทุกคน พอเล่น เนี่ย GT7 ผมต้องเล่นมุมกล้องนี้ตลอดเลย โอเค สำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปว่าทำไม Moza เล่นในเครื่องนี้ได้ก็ไปดูรีวิวได้ในช่องนะครับผมอธิบายไว้หมดแล้วว่ามันใช้งานได้ยังไงแล้วก็ setting ยังไงให้มันเล่นได้นะครับ ขายของหน่อยขายของหน่อยคลิปเก่ายังมีให้ดูนะ ส่วนเรื่องระบบเงินนะครับทุกคนที่ว่าต้องหาเงินซื้อรถอะไรเงี้ยมันลง mod ไม่ได้เหมือนเกมอื่นเขาก็ แรกๆผมก็กังวลนะเฮ้ย เออ โอเค มาต่อกัน เอ้าติดลมเหรอ โอ้ตาย ก็คือเกมเนี่ยเรื่องการหาเงินในเกมอะทุกคนมันไม่ยากเลยนะ ผมแรกผมก็กังวลแต่พอเล่นๆอะ แป๊บเดียวเราก็มีเงินหลายล้านซื้อรถที่เราอยากได้แล้วครับ ก็มันจะมีโหมดสปอร์ตนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึงกันอีกทีหนึ่งในเรื่องของโหมดสปอร์ต อันโหมดนั้นจะเป็นโหมดที่ไว้ใช้หาเงินได้ดีมาก โอเค เดี๋ยวเราไปดูตอน เล่นใน race กันดีกว่านะ ว่ามันเป็นยังไงนะทุกคน พอ race ห้องนี้มันจะเป็น race แบบ endurance ซึ่งเขาเล่น endurance แค่10นาที เดี๋ยวไปดูกันเลย มาเนี่ยครับก่อนเริ่ม race มันก็จะเป็น rolling start แบบนี้มีแบบว่า เท่ๆให้เราได้ดูกันนะ เดี๋ยวซิเราจะไล่เขาทันไหม อือหือไปเลยลูกพ่อ ไปเลย R8 แต่ผมก็ไม่ได้เล่นเกมนี้เก่งเท่าไหร่นะทุกคน แค่มาหาความบันเทิงกับเกมนี้เฉย แต่ถ้าเขามี เอ้ย ถ้าเขามีแข่งผมก็จะ ถ้าเขามีแข่งผมก็จะฝึกครับเกมนี้ อะไรเขาเนี่ยโห เปิดจะเล่น ออกคลิปโชว์หน่อย ตายแล้ว เขินเลย เฮ้ย มีคนเดินอยู่ข้างแท็กด้วยเพื่อนๆดูสิ อันนี้ก็จะเห็นไหมทุกคนมันจะมีเวลานับถอยหลังอยู่กลางหน้าจอของเรา ซึ่งอย่างหนึ่งที่ผมไม่ชอบเลยนะครับใน GT7 เนี่ย มันเราไม่สามารถ custom หน้าเนี่ยหน้าแสดงผลตรงกลางนี้ได้หน้า UI อ่ะ ผมไม่ชอบเวลาที่มันวิ่งอยู่ตรงกลางจอครับ ถึงมันจะเป็นจุดขายเขาก็เถอะ เห็นไหมทุกคน มันเนี่ยมันเกะกะมากเลยอะแล้วเนี่ยทหารมองหลังนะ โอ้โห เต็มจอ ทั้งวิ่งหลังก็เกะกะแล้วนะดู มีเวลาบังอีก ตาย ห้องหนึ่งมันก็จะบรรจุได้ประมาณ 22 คนครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ หรือ 16 เนี่ยแหละ มันก็เป็นจำนวนที่มากพอแล้วสำหรับ จะเล่นกันอะ เฮ้ย มันก็ไม่ได้ขับยากครับ แต่แค่ผมกากเอง ทุกคนไม่ต้องตื่นเต้น ถึงผมจะเก่ง F1 ขนาดไหน แต่ การแข่งล้อปิด รถล้อปิดเนี่ยผมไปไม่เป็นเลยครับผม โอ้ เพิ่งฟิสแต่ฟิสิกส์ track อะไรเงี้ยพวกแบบว่าสนามฝนนะครับถือว่าโหดมาก ดีกว่า F1 เยอะ คือบางทีเราวิ่ง track แห้งก็จริงนะทุกคนแต่ใน curve เนี่ยยังมีน้ำอยู่ในแบบเป็นแอ่งอ่ะ เราก็ลื่นนะ คือเราต้องวิ่งแบบตรงที่มันแห้งจริงๆอ่ะทุกคน โอเค เล่นกากอย่างนี้คนทุกคนไม่อยากดูนะเดี๋ยวผมพาไปอธิบายโหมดสปอร์ตกันดีกว่า ว่าทำไมผมถึงบอกว่ามันสามารถหาเงินได้ง่ายนะ เดี๋ยวเป็นไงเราไปดูกันเลยครับผม โอ้ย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 มันจะเด้งอะไรขนาดนี้ แล้วครับทุกคน ตอนนี้ก็เราจะมาพูดถึงโหมดสปอร์ตกันนะครับ ตรงนี้เลยมุมขวาบน จำไม่ได้ว่าต้องทำยังไงให้มันปลดล็อกนะ แต่ถ้าทุกคนเล่น โหมดเนื้อเรื่องอะครับ มันจะปลดล็อกให้เราเอง เราพูดถึงเลย ลืมพูดถึง แต่ทุกคนก็เล่นแหละ นี่ครับผม พอเราเข้ามาในโหมดสปอร์ต มันจะมี2แบบให้เราเล่นนะครับ จะมีการแบบ Time Trial กับ Race เพิ่งเปลี่ยนใหม่วันนี้เลยผมงงเลย ก็อันนี้ครับผมพูดถึงตัวของ Time Trial ก่อน อันนี้คือตัวปั๊มเงินชั้นดีเลยครับ คือเขาจะมีอีเวนต์2อีเวนต์มาให้เราเข้าไปเล่นนะครับ ด้วยรถที่เขากำหนดกับ track ที่เขามีให้นะครับทุกคน ซึ่ง เขาก็จะให้เราเข้าไปขับ แล้วเขาจะมีเวลาไว้ให้ครับว่าเราต้องบวก 3% จาก ที่1ของโลก โดยประมาณนะ แล้วเขาก็จะบวกมาว่าเราต้องวิ่งเวลาเท่าไหร่เราถึงได้เงิน2ล้านบาท เห็นไหม แล้วถ้าบวก 5% ก็จะได้1ล้านบาท แล้วสุดท้ายบวก 10% จะได้250,000บาทนะครับ มันไม่ใช่บาทหรอก แต่มัน เราพูดอย่างนี้แหละ ทุกคนน่าจะเข้าใจ ซึ่งเขาก็จะมีระยะเวลาให้ทำประมาณ2อาทิตย์ หรืออาทิตย์หนึ่ง แล้วแต่อีเวนต์นะครับ ก็จะมีเปลี่ยนไปเรื่อยๆ พอเราทำได้ พอจบอีเวนต์ปุ๊บ เขาก็จะส่งเงินเข้าเราเรื่อยๆนะ เนี่ย อันนี้คือที่ปั๊มเงินดีๆนี่เองเลยครับทุกคน เราก็เลือกได้ว่าเราอยากขับรถแบบไหน อย่างผมอะผมไม่ชอบรถบ้านมันก็จะยากนะ ผมก็เลยไม่เล่น ผมเล่นเฉพาะแบบ ไฮเปอร์คาร์กับรถแข่งเท่านั้น ผมก็เลยเล่นตัวไอเนี่ย บูกติ ใช่ป่ะ รถเขาชื่อบูกตินะ ส่วนด้านซ้ายนี้นะครับจะเป็น Daily Race นะครับ หรือการแข่งขันประจำวัน ก็จะมีให้เราแบ่งเล่นครับว่า Daily Race A ไม่กำหนดรถ เอ้ย จะมีรถที่กำหนดแล้วก็ให้เราเลือกนะครับ แต่ผมไม่เคยเล่นประเภทนี้เพราะผมไม่ชอบ ผมก็จะเล่นพวกเนี่ย Daily Race B กับ C เพราะว่ามันจะเป็นรถเนี่ย รถกลุ่ม3 รถกลุ่ม4 ก็คือ GT3 กับ GT4 นั่นแหละ ซึ่ง เราก็จะต้องเข้าห้องเนี่ยไป แล้วเราสามารถเช่ารถได้ด้วยนะ สำหรับใครที่ไม่มีตังค์ซื้อรถเช่าได้ แล้วเราก็เข้าไปกด time trial สนามนี้ครับ แล้วเขาก็จะแบ่งคลาสให้เราว่าเราเร็วเท่านี้จะเจอกับคนเร็วเท่านี้เป็นกลุ่มไป โดยประมาณ ก็คือถือว่า อารมณ์เหมือนคล้ายๆลงแรงอะครับ ซึ่งเราก็จะมี status ของเราด้านบนของผมเห็นไหม DR ได้ B ส่วน SR คือ H DR เนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามันได้จากอะไรนะ แค่รู้ว่าขับไปเรื่อยๆ มันก็จะขึ้น ส่วน HR ก็คือ Safety Rate ขับขี่ปลอดภัย เราไม่ค่อยชนใครแล้วก็จะได้ rate สูง ซึ่งผมอยู่ rank S เพราะว่าผม Clean Race ไม่อยากจะขิง แล้วก็จะมีบอกว่าเราเล่นมาทั้งหมดกี่ race แล้วนะครับ เห็นไหมผมเล่น 35 race ชนะ 8 top five 26 นะ ส่วนไอเหรียญทอง เหรียญเงิน เหรียญทองแดงตรงนั้นก็คือการกด time trial นั่นเองนะครับ ก็โดยประมาณนี้นะสำหรับเกม Gran Turismo 7 ที่ผมอยากมาพูดถึงในวันนี้ มีเวลาบอกมุมขวาบนเนี่ยนะ เมื่อกี้เห็นป่ะวันที่ก็บอก เพื่อไม่ให้เราเล่นเกมจนเกินตัวไปนะครับเขาก็จะคอยเตือนว่า ไอ้โนมเวลานี้เราออกไปหาอะไรกินบ้างนะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับผมสำหรับการพูดถึง Gran Turismo 7 แต่อนาคตก็จะพยายามทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ คลิปการเล่นแข่งโหมดสปอร์ตอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเจออะไรมันๆเราก็จะเอาไปตัดลงช่องเรากันนะครับ เพราะตอนนี้ผมรู้วิธีการ Import ลงคอมแล้ว โดยไม่ต้องใช้การ์ด capture แต่ก็จะไม่มีกล้องที่ผมเปิดให้ดูประจำเวลาเล่นบน PC มันต่อเว็บแคมไม่ได้นะบน PS5 ต้องซื้อการ์ด capture ก่อน รอเพื่อนๆสนับสนุนกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมจะเป็นเกมอะไร หรือจะไม่ใช่เกมนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ถ้าใครมี Gran Turismo add มาเล่นด้วยกันได้นะครับ ID ผม SKY NAMPAN เหมือนเดิม